ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พ่อก็หวังว่าคนที่ฟัง พระวาจาของพระบิดาเจ้านั้นจะได้รับการขัดเกลาจิตใจให้สวยงาม มีความสุขตามอัตภาพ และมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์นะครับ ในวันนี้เราฟังพระวาจาของพระบิดาเจ้าจากพระคัมภีร์พระธรรมเก่าหรือพระธรรมคัมภีร์เดิม ซึ่งมีใจความว่าโมเสสท่านโมเสสที่นำประชากรมา ตายนะครับ โดยที่พระบิดาเจ้าก็ได้บอกกับท่านว่าท่านจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปในดินแดนพระสัญญา แต่ว่า ในการที่ ท่านได้นำประชากร มากมายจะออกจากประเทศอียิปต์และเข้ามาสู่ดินแดนพระสัญญา ซึ่งกำลังจะเข้าเนี่ย แต่ไม่ได้เข้า ก็ ไม่ได้หมายความว่า ท่านไม่ได้รับรางวัลนะครับเหมือนกับบรรดาผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ที่ทำงานหนัก มากมายเหลือเกินแต่ต้องตายก่อนที่จะได้เห็นความสำเร็จ เห็นผลงานของท่านเหล่านั้นได้ทำนะครับ เราก็เห็นพระเยซูเจ้าเอง ก็ได้ตายได้สิ้นพระชนม์ก่อนที่จะได้เห็นพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าได้กระจายออกไปสู่ ทุก มุมของโลก ทั่ว ทิศทุกทิศทุกทาง แต่ว่าพระองค์ไม่มีโอกาสได้เห็นแต่พระองค์สิ้นพระชนม์แต่เราก็ไม่แปลกใจเพราะพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์เห็นที่นี่หรือเห็นที่สวรรค์พระองค์ก็ คงมีความสุขใจนะครับ ก็ยังมีคนอีกคนหนึ่งเช่น จอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยก็มีโครงการที่ จะส่งจรวดไปเวหาไปสำรวจที่พระจันทร์ ก็ทุ่มเทไปเยอะแต่ท่านถูกยิงตายอย่างที่พวกเราเห็นน่ะ ขณะที่กำลัง ไปเยี่ยมเยียนแห่งหนึ่งก็มีการยิงมาจากตึกสูงและท่านก็ตายอยู่ในอ้อมแขนของภรรยาของท่าน อันนี้ก็โครงการที่จะ เดินบนพระจันทร์นั้นเป็นโครงการของท่านเองแต่ท่านก็ไม่มีโอกาสได้เห็น เพราะว่าท่านตายก่อนแต่โครงการนี้ก็ได้สำเร็จไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับถ้าพระเป็นเจ้ามีแผนการให้เราทุกคน จะน้อยจะมากจะเห็นได้หรือเห็นไม่ค่อยได้เนี่ยก็ขอให้เราภูมิใจว่าเราเป็นคนเราเป็นประชากรสวรรค์ที่พระเป็นเจ้ามอบงานให้ ก็ขอให้เราทำให้ดีที่สุด ส่วนเราจะเห็นผลงานของเราในตอนนี้หรือไม่นั้นไม่สำคัญ เหมือนกับที่ในจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ก็บอกว่า แม้ว่าท่านจะปลูกหรือว่าท่านจะรดน้ำก็ไม่ได้สำคัญเพราะว่าพระเจ้านั้นแหละเป็นต้นเหตุของการเจริญเติบโต ส่วนในพระวรสารวันนี้พระองค์พูดถึงคนที่พี่น้องที่ทำผิดเนี่ย เราจะต้องไปตักเตือนเขาตามลำพัง ถ้าเชื่อฟังก็ดีถ้าไม่เชื่อฟังต้องหาคนไปเพิ่มอีกคนหนึ่งสองคน ซึ่ง หลายครั้งคนที่ทำผิดเนี่ยจะเป็นคนที่หงุดหงิดและมองโลกในแง่ร้าย ถ้าเห็นหนึ่งคนมาเพิ่มก็จะรู้สึกว่าตัวเองจะถูกพิพากษาหรือเปล่าเนี่ยถ้าสองคนโอ้ตายเลยค่ะเนี่ยจะมาเล่นงานเขาหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าคนที่จะติเตียนเนี่ย อันนี้เป็นเคล็ดลับนะพี่น้องจะเป็นพ่อแม่หรือครูอาจารย์หรือจะเป็นใครก็ตาม ถ้าหากคนหนึ่งจะติเตียนคนหนึ่งนั้นกรุณาสวด ภาวนาให้เขา จุดเทียนให้เขาสักเล่มหนึ่งแล้วบอกว่าข้าแต่พระองค์โปรดส่องสว่างจิตใจของเขาด้วย แล้วถึงเรียกเขามาคุย จะเป็นลูกเต้าหรือใครก็ตามจะเห็นผลว่ามันแตกต่างจากที่เราพูดด้วยอารมณ์หรือความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น นอกนั้นพระเยซูเจ้ายังได้พูดอีกว่า ถ้าสองคนในโลกนี้พร้อมใจกันอ้อนวอนขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระบิดาของเราผู้สถิตอยู่ในสวรรค์จะประทานให้ เป็นข้อความเชื่อ ที่บอกกับเราว่าการภาวนาคนเดียวก็ดี แต่การภาวนาตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเป็นเจ้าก็ประทับอยู่ท่ามกลางพวกเรา เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ เหลือเกิน ที่พวกเรา สามารถหาได้ในโลกนี้ ก็คือ เราเชื่อในคำพูดของพระองค์ และเราก็ภาวนาในนามของพระองค์ และนี่ก็คือ เรา สามารถที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง แม้สิ่งนั้นจะใหญ่โตแม้สิ่งนั้นจะน่ากลัว แต่ถ้าหากเราฟังพระเป็นเจ้า และนำไปปฏิบัติเนี่ย เราก็จะเห็นว่าครอบครัวของเราก็จะมีความเป็นหนึ่งเดียวมากขึ้นถ้าหากเราสวดภาวนาก่อนที่จะไปนอนพี่น้อง เราจะเห็นปัญหาหลายอย่างมันจางหายไปเพราะว่าเราสวดภาวนาด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ขอให้คำพูดของพระเยซูเจ้าวันนี้จงเป็นสิ่งที่พวกเรานำไปปฏิบัติและบังเกิดผลนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์